ใบพายเธอ นี่ เนื้อใบพายครับ ก็คือ อืมอู้ สีข้างในจะเป็นอย่างนี้ครับ ดู ทำสเต็กนี่ เปิดให้ดูว่าแสงมัน เนี่ยมันจะมีเนื้อแทรกขาวๆอย่างเงี้ยครับ สีดีเลยอะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หุ่น
อืม
นี่ กินไปแบบเต็มปากเต็มคำมีกุหลาบ
บ่ต้อง
นะ ผู้จัดการส่วนตัวเขาก็จะมีน้ำจิ้มที่เป็น ซุกี้
อืม ชุบ
มาแล้วครับ สวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับผม สวัสดีเจ้าผู้จัดการส่วนตัว
สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ
วันนี้พาผู้จัดการส่วนตัวมากินข้าวนอกบ้านนะครับชมวิวประเทศ
จ้า
เมียนมาครับ สวยมากนี้ดูวิวก่อน จุดนี้เราเคยมาใครจำได้เอ่ยว่าจุดนี้ลุงเด่นอยู่แล้วไม้คล้ายกับจุดจุดที่ไหน ใครตอบได้เก่งมาก ผมไม่บอกว่าจะอยู่จุดไหนเนี่ยลองดูดีๆนะ นี่นะ นี่คือวิวของ นุ่น เห็นไหมฟังเพลงดิ
สีพม่า
อ่า วิวโคตรสวยเลยบรรยากาศดีก็เราจะพามากินข้าวนอกบ้านสักหน่อย
ค่ะ
วันนี้ใครติดตามช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่เมื่อเช้าได้เนื้อเนื้อใบพายเหรอไม่รู้เนื้อส่วนไหนนะเนื้อใบพายเนี่ย ทั้งที่พี่ก็เป็นคนสายเนื้อนะแต่ ไม่ค้าบอกสันนอกก็ไม่ใช่เขาบอกใบพาย วันนี้เราจะมาทำ
ตรงนี้เห็นป่ะ
อยากกินเมนูเสฉวน อ่าไม่
อ๋อเข้ากับบรรยากาศ
เข้ากับบรรยากาศใช่ไหมอ่าได้เลย วันนี้ แคมปิ้งกันตรงนี้เลยกินข้าวกันตรงนี้เลย ผักที่เธอรักมาให้ลุงเด่น เนื้อที่เราเตรียมไว้เธอโอ้โหวันนี้สุดยอดนะครับ วันนี้บอกไว้ก่อนนะ
ล้างเรียบร้อยย่อยโซโซ่
อ่ะเธอเตรียมใส่จานไว้รอนี่ครับเก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวไปนั่งกินบนดาดฟ้าไหมเธอวันนี้กินข้าวกับบนโซลาร์เซลล์ไหม
พูด
เอาบอ
มันสิหงายหลังมันมันสิเป็นไล่ที่สามที่สี่เนี่ย
อ่านะเก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้รับชมครับนี่บรรยากาศ สองประเทศติดชายแดนครับที่เราเห็นตึกขาวๆใกล้ๆนั่นไม่ใช่ประเทศเรานะครับนู่นน่ะ ที่เห็นภูเขา นี่นี่ถ้ำผาจมนี่นะลูกนี่นะถ้าที่ที่เห็นไปนู่นนะพม่าหมดนะครับนู่นก็พม่านู่นก็พม่าพม่าหมดนะครับ นี่ วัดดอยเวานี่วัดดอยเวานี่ไทย อันนี้ภูเขาไทยนะครับนะเลยที่เห็นนู่นประเทศเมียนมาแล้วก็ที่เห็นบ้านอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ นี่ก็คือพม่านะครับเนี่ยตรงนี้ก็พม่าแล้วนะครับอ่า มากินข้าว ส่องดูเพื่อนบ้านกันครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวให้ผู้จัดการเก็บเตรียมของให้ดูแป๊บหนึ่งว่าวันนี้วัตถุดิบลุงเด่น หนึ่งดีสองเกือบจะแปลกเพราะว่าผักของเราวันนี้เราจะกินแบบโอ้โหเป็นอีกรูปแบบหนึ่งลองตามดูครับ มาแล้วครับ สวัสดี เอฟ ซี อย่างเป็นทางการนะครับ มาเธอวันนี้ แปลกๆแต่ว่าถ้าใครอยากเห็นความสนุกหรือว่า บรรยากาศของวันนี้นะ ต้องติดตามได้ในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่ตอนตอน อี พี มุ ตอนเย็นของ แฟมิลี่ ตอนที่เราไปซื้อเนื้อมา เจอ แม่คนอาขาเนาะแกบอกผักนี่นะ พี่ พี่พยายามจะจำชื่ออยู่ว่าชื่ออะไร
ภาษาคานิโยคือ
คน <laughs> แล้วคนที่นี่เรียกผักอะไร
พาเล
ผักเหลือ
พาเล ฮะธรรมชาติ
อ่า
อืม
เอาไปกินกับหม้อไฟได้ไหมเนี่ย หม่าล่าอย่างเงี้ยเนาะ
ได้อืม
ใครครับนี่เอามากินกับเสฉวนเขาบอกกินกับน้ำพริกกินกับลาบนะจะอร่อยมาก เอามาผัดเอามาแกงใส่กระดูกหมูก็อร่อย
อืม คล้ายๆผัก
นะ
คล้ายๆผักไอ้อิ
บ้านเราไม่มีเนาะ
ไอ้นั่น ไม่มีแต่ว่าคล้าย
จะปลูกอยู่บนดอยครับผักพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหาหามือถือแป๊บนึง
อืม
นี่ผักอะไรเดี๋ยวรอดู คือแกบอกว่า แกตอนที่แกพูดอะเราฟังแล้ว มีความรู้สึกว่าอยากกินตอนที่แกพูดเลยครับเพราะว่า บอกไม่ถูกอะ มันจะน่ากินนะ นี่นะ
ภาษาไทย
เอาต้นมาซอยบางโคตรไข่
เอออันนี้แน่ภาษาไทย
โยคือ อร่อย โยคือแปลว่าอร่อย นี่แหละ ใครอยากเห็นคลิปเต็มไปดูได้ในครัวโรงเรียนแฟมิลี่ กินแล้วเขาบอกว่ามันโยคือ
อ๋อโยคือนี่คืออร่อย
อันน่าจะอร่อย
อ๋อเข้าใจว่าต้นเนี้ยชื่อโยคือ
ผักอันนี้มันมีหลายช่องนะที่ไปถ่ายในรายการ TikTok อ่ะเขาไปดูมันเป็นผืนเลยแล้วก็มันเป็นอันนี้น้องไฟล้างอีกแล้วล้างอีกรอบมานะ ล้างมาเมื่อกี้เดี๋ยวผมขอชิมดูแบบ ยังไม่ทันได้ลวกนะ เขาบอกแกงใส่กระดูกหมูก็อร่อย มันมีกลิ่นหอมเหมือนงา เออเธอ
เหมือนใบงาแต่เนาะ
เธอชิมให้เธอชิม ชิมดู ชิม
<laughs> อย่า ไฟบังคับอีกแล้ว
ลองกินดูมันจะโยคือไหม ลวกมาบอกให้กินกิน
ให้มันสุกก่อนนะ
ไม่สุกกินเยอะๆเลย กินเหมือนใบงา ที่คนเกาหลีน้องเพนกันนะที่เขาเอาใบ อันนี้กินบ้านลองหวายกินยังสี่บอกคนบ้านลองหวายนี่
มันไม่สุก
พูดอะไรจะกินผักซุก กินไหม กินอีก
<laughs> เออคือใบงาคือใบงาล่ะคือใบงาล่ะ
เอ๊ะ
อืม
ไม่ได้กิน จอสระอูจุ
เออ
และนี่ก็คือต้นรากชูแล้วก็รากชูนะครับเป็นอาหารของคนอาขานะพี่น้องอาขานี่เขา
อันนี้เคยกินนี่โยชิผัดใส่หมู
โอ้ทอดเอาหมูทอดแล้วอร่อยมากเลยนะตรงนี้นะ
ทอด อืมอันนี้อร่อยแท้แต่ว่าอันนี้ไม่ยังไม่โยคือไม่รู้ต้องร้อนสุกก่อน
อ่าไม่คือทำไมคืออ่ะเอาผักใส่นี้ แต่ว่าพี่ว่าเอาใส่หม่าล่าน่าจะอร่อยอยู่กลิ่นมัน กลิ่นใช้ได้นะ
อืม
กลิ่นมันใบไง
เอาเอาไปตำน้ำพริกน่าจะอร่อยเนาะซุปผักน้องอูเนาะ
เออ ถามน้องอูกระตวยนี่ผักนี่เคยกินไหมเนี่ย
น้องอูอะเออ ซุปผักซุปผัก
นี่เอาเยอะๆเลยพี่เพราะพี่ไม่เอาผักแบบพื้นบ้านไทยมาเลยนะเพราะวันนี้แบบ
น้องอู เอาไม่ให้กินกะหล่ำด้วยเหรอ
ไม่เอา มาแล้วครับวันนี้ บอกไว้เลยว่าเด็ด วันนี้ บรรยากาศเข้ากับบรรยากาศที่เชียงรายตอนนี้ที่เชียงรายอากาศหนาวครับแล้วนี่ก็คือ อันนี้พรุ่งนี้เราค่อยจัดเมนูกันใหม่ ไข่เยี่ยวม้าจากเมียนมาครับจะออกสีเหลืองๆเขาบอกว่า
โอ้ยนึกว่าอันฟองเต้าหู้
อืมอันนี้คู่คำอีชอบกินมากเนี่ยถ้าเวลาไปเที่ยวเชียงตุงนะไข่เยี่ยวม้า
อ่า
ของคนพม่าครับ แต่ของไทยเนี่ยไข่เยี่ยวม้าจะผ่ามาเป็นสีดำใช่ไหม แต่ของพม่าเนี่ยผ่ามาจะเป็นสีทอง
อืม
แล้วบ้านเรานี่จะใช้ขี้เถ้าของเขาก็เหมือนกับเป็น ขี้เถ้าเหมือนกันแหละแต่ใช้ไข่เป็ดเหมือนกันครับ นะนี่นะ
ที่แรกฝ่ายก็นึกว่าเป็นฟองเต้าหู้แล้วก็แบบว่าอีหยังก็
ก็เธอไปดูในช่องช่องเธอตอนไปซื้อมา
เออ ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
แล้วนี่ก็คือวันนี้เราจะกินกับเมนูพวกนี้ ผงเสฉวน มันน้ำจิ้มจะอร่อยมากกินกับหม้อไฟแล้วไฮไลท์ของเราวันนี้คือนี่เลย เนื้อใบพายเธอ นี่ เนื้อใบพายครับ ก็คือคนขายบอกว่า ถ้าพี่เอามาทำจิ้มจุ่มชาวงชาบูสายเนื้อนะตัวเนี้ยเขาบอกว่า ได้อยู่
อืม
รสชาติดี คือไม่สายในเนื้อหลากหลายมากเพราะว่ามีพี่น้องมุสลิมเนาะ แล้วก็คนพม่าคนอะไรเขาก็ชอบกินกัน แล้ววันนี้ก็เป็น้
โอ
เนี่ยสามร้อยบาท นี่
สามสิบกีบสามร้อยบาท
สามสิบกีบสามร้อยบาท กินง่ายๆเราใช้ผักแค่นี้แค่นี้แล้วก็มีนี้แล้วก็มีซุปซุปซุปก้อนเนื้อของไทยนะซุปคนอเนื้อนะครับที่เป็นเนื้อแค่นี้เองแล้วก็วันนี้เราก็จะใช้นี่แหละ
ค่ะ
หม้อ สองห้องไหมเธอ
สองห้องค่ะ
สองห้องครับนี่ห้องหนึ่งก็เป็น เดี๋ยวไปล้างอีกรอบหนึ่งห้องหนึ่งเป็นเอาซุปแบบไหนน้ำดำหรือว่าซุป
แจ่วฮ้อนเออ
ต้มยำ ตัวเจียวฮ้อนมีนะเอาไหม พี่เขาฝากมาให้รอบนั้น
อ่าฮะ
เจียวฮ้อนห้องหนึ่งนะครับแล้วก็มี อะไรอะ
มีหมาล่า
หมาล่า ห้องหนึ่งเนาะเธอเนาะ มีน้ำจิ้มสองแบบมี จริงๆถ้ากินพวกหมาล่านะครับไม่ต้องใช้น้ำจิ้มครับเพราะว่าหมาล่าพวกนี้
มันเผ็ดชา
มันเผ็ดเผ็ดอยู่ละ นี่อร่อยเลยแน่นอนเดี๋ยวผมหั่นเนื้อแป๊บหนึ่งครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห วันนี้เนื้อใบพายครับกินกับนี่เลย บองชูไม่ใช่อะไรนะเธอที่เขาว่าเมื่อกี้ ที่คุณใจเขาบอกมาอะไรนะ อ่า ภาษาอาขา มันไม่มีนางเอกนางสาวอาขาก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะวันหลังต้องหานางเอก
แต่ว่าแซ่บหลาย
นะ
แซ่บคักแซ่บหลาย
แซ่บไล่นี่บอกนี่เลย มาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ครับวันนี้คือที่ไม่สายเราสั่งอะไรประมาณนี้แล้วเพราะผมอยู่คนเดียวผมก็จะสั่งเนื้อ พี่ก็ว่ามันสันนอกไหมเนี่ย เดี๋ยวจะกลับไปถามแม่มันอยู่ว่า เขาบอกว่าเนื้อใบพาย อันสันนอกยาวๆอันตัวนี้ไหมไอ้ สันนอกยาวๆที่ใบพายอย่างนี้เดี๋ยวเวลาเราพายเรืออย่างนี้เดี๋ยว มาเธอขอจานให้หน่อย เอาจานมาเลยครับเราจะหั่นกันเลย เด้อ เอฟ ซี เด้อ นี่ อันนี้ผมอยากกินจริงนะผมแบบ ต้องการที่จะ <coughs> คือไปไปเดินตลาดแล้ว เห็นเนื้อสวยมากอ่ะอยากกินสเต็กอยากกิน แล้วตอนเราไปซื้อเนี่ยเธอลองสังเกตดูตรงเนี้ยมันจะมีใบพายตรงนี้มันมันจะมีแบบขาวๆตรงนี้ไหมเห็นไหม
แสกมัน
ถ้าแสงนี้ไม่ได้เธอก็ออกมายิงทางนี้ได้นะ
สวยมาก
มากล้องตามมาเลยนะเราตัดให้ดู โหนุ่มอ่ะ อืมอู้ สีข้างในจะเป็นอย่างนี้ครับดู ทำสเต็กนี่ น่าจะดีครับเนี่ยดู โอ้โหเดี๋ยวหั่นกันเลยจ้า <coughs> มามาเด้อมาเด้อ เอาอย่างนี้เลยนะเธอมันเหมือนมี
เดี๋ยวยาวๆเออเอายาวๆเลย
เอออันนี้อันนี้ไม่ใช่สันนอกครับถ้าสันนอกแกนกลางนี่เขาจะ
ไม่มีเส้นขาว
เขาจะแดงฉ่ำไปเลยอันนี้คือเป็นเนี่ยลองดู เนาะมันจะมีเส้นอย่างนี้เนาะ
อืม
ส่วนไหนของมันเนาะนี่ตรงนี้นะ
กับใบพายไหม
ก็รู้รู้จักเฮ้ยไม่ใช่รู้จักเคยได้ยินบ่อยมากแต่ว่าไม่รู้มันอยู่ส่วนไหน
ไป ไป search เอา
นี่เธอเราเราเวลาพี่หั่นมานี่ดู เอฟ ซี ดูครับใครสายเนื้อนะ เอฟ ซี ดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูดิ
เออน่าทานมากเธอเนาะ
เออนี่เราเวลาหั่นมาเป็นอย่างเงี้ย พรุ่งนี้พี่ไปซื้ออีกไหมเนี่ย เออเนาะ
น่าทานมากอะ
อืม ทำสเต็กก็น่าจะน่ากินเลยเนี่ย เดี๋ยว search ในอินเทอร์เน็ตดูก็รู้อะว่ามันอยู่ส่วนไหน เนื้อใบพายแต่ว่า ถ้าเป็นเนื้อใบพายนี่มันอาจจะเป็นมันอยู่ในโคขุนหรือเปล่า วัวบ้านอาจจะไม่มีไหม
ก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นวัวที่เขาเลี้ยงไอ้นี่ฟาร์มปิดเหรอ หรือว่ายังไง
ไม่เก็บไม่เก็บมันอาจจะ เนี่ย ละไม้คล้ายก็ออกไปทางหนอกเลยนะเธอดูดิมันมีเนี่ย
อ่ามันมีมันแทรก
เนี่ยมันมีมันแทรกอย่างนี้ครับ เอฟ ซี ดูครับเนี่ยดู นะครับมันมีมันแทรกอย่างเงี้ย แสงอาจจะน้อยนะจริงๆสีสวยมากนะ
อืม
แสงมันอาจจะน้อยไปนิดนึงครับ เราพยายามจะมาไวแล้ว โหแล้ววันนี้วิวแบบ หนึ่งวิวสวยสอง
อยู่ข้างบนนี่ก็เย็นเนาะ มันเริ่มเย็นเนาะบนดอยเนาะ
เย็น อยู่วิววิวสวยพอนะ มีเพลงพม่าให้ฟัง
<laughs>
ไม่ใช่พม่ามั้งเธอนี่เพลงอะไร
เพลงฝั่งนู้นแหละ
ก็นั่นแหละแต่
น่ะน่ะเพราะว่าน่ะร้านไออะไรนะที่เป็นบาร์เป็นเหล้านะอยู่ข้างนอก มันก็ติดอยู่ใกล้ๆกันถึงเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์เป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้คริสเหรอ
ไม่ใช่เป็นไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ดีเนาะเนื้อนี่ดีมากครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปซื้ออีกเส้นหนึ่ง จริงๆผมจะไปซื้อจริงพรุ่งนี้ นะแสงมันอาจจะมืดหนึ่งเดี๋ยวจะเอาสปอตไลท์มาเปิดให้ดูว่าแสงมันเนี่ยมันจะมีเนื้อแทรกขาวๆอย่างเงี้ยครับสีดีเลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ เนี่ยใครสายเนื้อนี่แบบได้เรื่องเลย ป้าโถ จานไม่ใหญ่แต่ว่าใส่ใจเรื่องคุณภาพครับ น่าทานอ่ะเธอเนาะ
ใช
นี่พ่รุ่งนี้ผมไปเอานะเมื่อกี้ว่าคุยกับผู้จัดการอยู่น้องฝ้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปซื้อเนื้อใบพายอีกฝ้ายบอก สาม อี พี เด้ตัวไปซื้อถ้างั้นก็ยังไม่เอา แต่ว่า
ไปซื้อได้แต่น่าจะไม่ต้องถ่ายแล้วมั้ง
เออ
เอฟ
พูด
ซี
ไม่แต่ว่า ก็ไม่ถ่ายตลาดไงเราแต่ว่าไปซื้อเก็บไว้เนาะ
อ่า
นี่เอายังไงดีโอ้ฉีกอย่างนี้ดีกว่าพี่อยากกินแบบสไตล์นั่นเล่ว่ะเธอ
ฉีกจุ่มเลยเปล่า
นี่อย่างนี้นะช่องลุงเด่นมันต้อง นี่
เออแผ่นใหญ่ดีเนาะ
นี่เอาอย่างนี้ไปเลยครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะกองให้แบบกุหลาบแบบเจ๊จิ๋วทำแบบแซลมอนเลยนะ
เออ
นี่นะเดี๋ยวผมจะทำให้แบบ
เออเอามีดไปนะเออเออ
นี่ทำแบบแซลมอนเลยนะ โอ้ใครจะอลังการเท่าช่องครัวลุงเด่นครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หุ่น
อืม
นี่ กินไปแบบเต็มปากเต็มคำมีกุหลาบ
บ่ต้อง
<laughs> คักวอเตอร์ เฮ้ยนี่ อลังการครับ
อ่ากุหลาบเพิ่นมึงเนี่ย
อืม
โอ
ป้ลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ
เออ เออเออกุหลาบอ่ะเออสวยสวยสวย
นี่ อืมคักบอไปซอยนี่เสียหมดเลยเนาะ
ใช่มันคือคนอื่นเนาะ
อืม
เออเอา
อืม กุหลาบปากสัน นี่ใส่เข้าไป
โอ้ยมีตับอีกเนาะ
ฮะ
ห่อ
ซอยจุเลยบ่อังสัน
<laughs>
นี่ ฉีกไปหมดเลย
ยายท่านมากผลแล้วนี่
นี่อันนี้ตัวนี้อร่อยสุด
อันใด
อันนี้แหละ กับเนื้อนี่แหละ นี่ลืมออกมาเลย อันนี้ไม่เอาเนาะ
อืม
อ๋อ ใครจะไปทิ้งเก็บไว้ก่อน เอาเลยไหมเธอเอาแก๊สมาเลยครับหม้อมาเลยแป๊บหนึ่งนะ นี่เลยแบบ ความต้องการของผมคือ จะไปกินร้านอาหารหรือว่าจะ ร้านที่เราเคยรีวิวอะไรเงี้ยก็ไปได้แต่ว่าถ้า อร่อยแบบถูกปากที่เราทำเอง แล้วก็ราคาที่มันย่อมเยาแล้วก็อิ่มแถมไม่พอ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆหาที่กินไปเรื่อยๆ ความอร่อยบางอย่างสมมุติว่าไปกินส้มตำราคาหลักสิบแต่ว่าวิวหลักล้าน ซึ่งก็เหมือนกันกับเมนูพวกนี้คือ อ่าเมนูหลัก ร้อยแต่ว่าวิว หลักหมื่นหลักแสนอย่างนี้นะเดี๋ยวผมขอปิดประตูที่ปิดปิดจะดีกว่าไหมเธอ
อืมอืมอืมแม่
เธอก็ไม่บอกแล้วโอ้โหแต่ละไมพี่
โอ้ โอ้
เขียวไปเลยไหม ปิดประตูใช่ไหมเจ้าของครับ เอฟ ซี เฮ้ย ซุปนี้อร่อยเราใช้ซุปเนื้อก้อน นี่คือซุปเนื้อก้อนทำง่ายๆเลยไม่ต้องเสียเวลาไปการเคี่ยวกระดงกระดูกหรือว่าเคี่ยวน้ำซุปอะไรให้มันแบบ หลายเรื่องหลายราวเราเคี่ยวเราใช้
ซุปก้อน
ซุป ซุปก้อน
อืม
เพราะว่าวัตถุดิบของเราคือเนื้อเราใช้ซุปก้อนเนื้อนะครับถ้าเอาหมูมาใส่ พี่เอาเพี้ยน คือถ้าเอาซุปหมูมาใส่แล้วมากินกับเนื้อนะ แต่ว่าซุปเนื้อเนี่ยคนก็หาซื้อยากนะแต่ว่ามีขายครับต้องไปในห้างดังๆหน่อยหรือว่าร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆหน่อยเขามีซุปเนื้อ
จ้า
ถ้าเอาซุปหมูมาใส่
ก็ได้อยู่แต่ว่ามัน
ได้อยู่บอกกินลูกได้เขาก็ว่าแซ่บแต่ว่า
แต่มันไม่ถึงเนาะ
มันไม่จบมันไม่มันไม่ถึงแล้วนี่คืออันนี้หาซื้อได้ทั่วไปครับ นะถุงละยี่ยี่สิบห้าบาทมาซื้อมาวันนี้นะ นี่เขาก็จะเป็นหมาล่าคืออากาศที่นี่เริ่มเย็นละเธอดูใกล้ๆให้ดูหน่อยจะเป็นอย่างนี้ นะจะเป็นถุง
เป็นน้ำพริกเป็นคล้ายๆน้ำเนาะ
หมาลา ไอตัวนี้นะจิ้มไปสัก ร้อยรอบนะถ้ากินหลายคนนะจิ้มกินจิ้มกินจิ้มกินเนี่ยมันหายมันหายมันติดตะเกียบไป มันติดกับวัตถุดิบมันติดดีมากเลย แล้วถ้ากินแบบชั่วโมงสามารถเติมได้
ค่ะ
นี่ น้ำซุปนี่ง่ายมากคือทำอย่างนี้ก็ก็ได้ภารกิจของเราแล้วเนี่ยเธอเอากล้องมาดูตามเลยนะ เวลาจะทานนะครับพี่น้องก็เอานี่ใส่เลย เอฟ ซี ใส่เลยนี่ แป๊บเดียวมันก็เดือดครับนี่ใส่ไปถุงเลยเข้มข้นครับ สูตรเข้มข้นครับใส่ให้หมดเลย มาแล้วครับนะถึงเวลาใกล้จะได้ชิมแล้วครับนี่ก็คือ สายเนื้อจริงๆนะ โอ้โหดูสีของเนื้อครับ ผมชอบมากเลยสีแบบเนี้ยแล้วมันมีมันไส้กลางตรงเนี้ย ต้องกลับไปถามแม่มันไวๆเลยแหละว่ามันเป็นส่วนไหนเนี่ย
ส่วนไหนของมัน
หรือว่าเดี๋ยวจะ search อยู่ในอินเทอร์เน็ตดูครับ นะก็ทานเนื้อมาบ่อยนะแต่ว่า ไม่ค่อยเจออย่างนี้มันอยู่มันอาจจะมีไม่เยอะในวัวหรือว่าอาจจะมีเฉพาะวัวตัวใหญ่ๆ แล้วมาดูสูตรตัวนี้นะครับเสฉวนนะ นะ สูตรนี้ มันจะเข้มข้นแล้วก็จี๊ดจ๊าดส่วนข้างๆนี้เราเปลี่ยนใจละ น้องฝ้ายบอกว่าสูตรนั้นมันอาจจะเก่าเกินไป นะเราก็จะเอาเป็นน้ำใสครับ ผู้จัดการส่วนตัวใส่พริกไทยปลาเหลียนเข้าไปแบบที่เห็นเป็นฟองนะพริกไทยปลาเหลียนนะครับแล้วตัวนี้ตัวคนคนได้ดูนิดนึง
ค่ะ
นี่เริ่มจะทำงานเห็นไหม
อืม
นี่ น้ำซุปนี้จะเข้มข้นกว่าเราไปกินตามตามห้างอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่า อันนี้เราทำแล้วกินเองของเราอย่างเงี้ยมันก็จะเข้มข้นมาก ดูแสงทั้งฝั่ง พม่าหน่อยนู่น ทะเลหมอกมาแล้วครับที่ฝั่งพม่าเดี๋ยวผมกดซูมให้ดูนิดนึงนะครับ เอฟ ซี อุ้ยผมห่างไมค์มามากเลย นี่ดู
อืม
โอ้ กดซูมยังไงเนี่ย นู่นนะ
อืม
พม่านั้นทะเลหมอกลงจัดแล้วครับเห็นไหม อันนี้แค่หกโมงนะครับเดี๋ยวถ้าสัก
เป็น
ตอนเช้านี่มืดตื้อเลยพรุ่งนี้น่าจะมีหมอกครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอแล้วมันหวานแล้วนะ ตอนนี้ พามากินบุฟเฟ่บุฟเฟ่ยืนกินนะครับ
ค่ะยืนกิน
เก้าอี้เราก็มีนะแต่ว่า
บ่ได้เอาเก้าอี้นั้นมาเฮียกัน
โต๊ะปีนี้ไม่มีแต่ว่าอย่างนี้ก็ได้อยู่ได้อีกบรรยากาศหนึ่งยืนกินได้กินได้หลายเธอ <laughs> อ่ะเดือดแล้วเนี่ยเห็นไหม
จ้า
ผู้จัดการขอคำแรกก่อนไหม
เอาเลย
ให้ผู้จัดการดีกว่า
ให้ลุงเด่นก็ได้
อ่ะชิมเลยเพราะว่าพี่ถือกล้องละ
อ่า อันนั้นเดี๋ยวน้ำจิ้มไฟเอามาอยู่ได้ล่ะ
อุ้ยถ้ากินกับหม่าล่าไม่ต้องใช้ก็ได้ถ้าเธอจะเอาก็มีอยู่บนอยู่บนอยู่บนซิงค์นะ
ไม่ต้องใส่
มาแล้วครับนี่คือ เผ็ดชาครับแซ่บหลายๆแบ่งใส่ นี่ไปแล้วก็ใครจะกินน้ำน้ำซุป original นะ มีสูตร original ความไฮไลท์คือนี่แหละ ผักนี่ เอฟ ซี ร้อยคนอาจจะเคยกินแค่คนเดียวครับผมบอกไว้ก่อนนะ <laughs> และอันนี้รากชูอันนี้ก็อาจจะเคยได้กินกันบ่อยอยู่นะ
พี่น้องอยู่แม่สายก็ได้กินบ่อยมั้ง
อ่าถ้าเอฟ ซี แล้วแต่ว่า เอฟ ซี อยู่จังหวัดไหนถ้าอยู่ หลังเลย เลยลำปางลงไปเนี่ย แพร่อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่มีนะครับจะจะหมดแล้วมันจะอยู่ทางเหนือแล้วก็อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราที่เขาชอบกินกันนะ
ค่ะ
นี่
มา
อร่อย เธอจุ่มลองดูเนี่ยเราเอาเนื้อใบพายเนี่ยจุ่มซะหน่อย เอาชิ้นใหญ่ๆนะนะเออลองจุ่มดูมันจะเป็นยังไงพี่ก็อยากเห็น ชุบเขย่าหนึ่งสองสาม น้ำลายพี่ น้ำลายลุงเด่นมาแล้วครับเนี่ย เนี่ย
พอดีเนาะ โอเคพอดี
พอแล้ว ที่จริงจุ่มปุ๊บเลย
ลุงเด่นสามรอบ
ม้วนๆมา คนขายบอกว่า ไม่เหนียวคนขายบอกไม่เหนียว
โอ้
กินข้าวนอกบ้านครับ
อืมเนื้อเหนียวเนื้อหวาน
แล้วอันนั้นซุปดีไหม
น้ำซุปก็ดีเข้ากันเลย
โอ้เอาผักนะผักไหนผักลึงผักลึง
แซ่บ อืม
ใส่เยอะๆเลยถ้าพี่อยากกินแต่ผักเนี้ย คือถ้าเอฟ
อืม
ซี จะกินอย่างเงี้ย เอฟ ซี ไปกินหากินได้เลย เอฟ ซี อาจจะไม่มีผักแบบที่ผมได้มาเนี่ยแหละนี่
ผักอะไรนะผักหนึ่ง
ชื่อมันอาจจะผักหลึงเรียกเรียกได้หลายภาษาเรียกได้หลายแบบแต่ว่าคนที่คุณยายคนบอกมาเช้าเนี่ยเป็นผัก เขาบอกกินแล้ว
อย่างวะ
ต้องดูคลิปก่อน
ยังอย่างก่อ
อ่า
แซ่บว่าอย่างก่อ
แสบๆอ่ะ
แซ่บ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 อีสานเด้ ซิมดูก่อนเนาะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ
ซอยบาบานี่โคโคสาไข่
เอาต้นมาซอยบางโคตรใคร
เอออันนี้เนี่ยโคสาไข่
คั่วใส่ไข่
ยกคือ
โยคือ
อืมอืม กินแล้วมันโยคือ โยคือบ่
อืมโยคือหอมหอม
ฮะ
อืม อืม
พี่เคยเห็นคนไปรีวิวอยู่ที่เชียงใหม่เขาบอกเขากิน ผักเนี่ยปลูกให้คนที่นู่นกินอากาศหนาวๆกินแล้วสดแบบดีมากเขาบอก
คนชาเผ็ดชาดีมาก
เผ็ดชาไม่ได้เกี่ยวกับผักนะครับ
อืม
โยคือ
โยคือโยคืออืมอืม
อืมเอาอันนี้อันนี้ครับนึง เออ <laughs> อ๋อใหญ่ๆนะ
อืม
ลองนี่ดู
อืมหอม
ที่จริงพี่ ซื้อซื้อตัวคุณยายแล้วมาเป็นนางเอกให้เรามาเธอเขาแกพูดดีดีนะยายนะเนาะพี่ยังถามว่ามีลูกสาวไหม
อ๋อ
เผื่อไปเที่ยวบ้านเขา
อืมโยคือ
อืม อันนี้ผู้จัดการโลกแป๊บเดียวเองนะครับ
อืม อืมจับจับจับหาลุงเดนมากิน
น้ำลาย น้ำลายพี่แตกน้ำลายผมแตกกินพร้อมกันเลยนู้นน้ำลายแตกปิดๆเลย มาแล้วครับโอ้โห ใส่พริกมาลาโทนึงกับน้ำปริมาณอย่างนี้นะเข้มข้นมากผู้จัดการบ่นว่าเผ็ดเลยแต่ว่ามัน
ชา
มันชามันแต่ว่ามันแซ่บดีครับ ไปไปไปมาแล้วครับ เอฟ ซี มาเด้อมาเด้อ
โยคือ
มาเด้อผู้จัดการ มันสิโยคือปันใดวะไม่ได้ใส่ละถ้วยกับซ่อน
นั่นแหละอาจารย์ลุงเดชอาจารย์หนูนั่น
อ่า นะ ผู้จัดการส่วนตัวเขาก็จะมีน้ำจิ้มที่เป็น ซุกี้
อืมชุกี้
ชาบู ขอ เผ็ดมากเลยเหรอเธอ
อืม
ดูหม่าล่าลอยนี่แหละ
มันติดไปกับผักไง
อืมแต่ว่า โคตรเข้มข้นเลยครับแล้วพ่อเราใส่ซุปเนื้อไปก้อนหนึ่ง
อืม
อืม คือน้ำหม้อเดียวเนี่ยก็ประมาณ ครึ่งลิตรกว่า เนาะเนี่ยชิมนี่ดู
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยมากเลย อืม เออได้นะ อร่อยกว่าที่คิดไว้คิดไว้เยอะเลยนะ มาโยคือบอ
บ้าอาจารย์
เดี๋ยวเอามาอยู่นี่ ใหญ่ๆ ถ้ากล้องมันแพลนมาได้แล้วมาจับอยู่ตรงตรงนี้นะตรงจุ่มๆนี่นะ ถ้า เอฟ ซี ได้เห็นภาพนะ
บุฟเฟ่ยืนกิน
บอกว่าเลยเด้อ ไม่ขอขอแบบสดๆหน่อย
คือว่าผักมันชาเหรอ
ไม่ไม่ใช่ผักหรอกอันนี้แหละ เออ
อืม
ความหอม
คือว่าขอแบบสดๆนะ
สดหน่อยแล้วก็ลวกคือคือลวกใหม่ๆนะ คือไม่เอาแช่นานอย่างนี้นะ มาเด้อ เอฟ ซี เด้อนี่ดู สีสัน โอ้ลืมน้ำลายเอื้อกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดตอมหน่อย เปิดตอมนิดหนึ่งมีแค่นี้แก้วเล็กๆอือหือไปแล้วซอดโรงเรียน
จ้อง
ใส่น้ำกันเด้อใส่น้ำกัน
นี่นี่ นี่อ่ะ เอานี่ก็ได้ เธอถ้าทำซีนดาดนะนี่จะอร่อยนะเนื้อเนี่ย จวดจวดจวด
ดู ดูทะเลหมอกด้านหลังด้วยนะครับ เอฟ ซี
ขืนม่านเทละหน่อย
วิว วิวรักแต่ นะครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับ
ค่ะ <laughs>
อ่า ชาดี
ช้า
เข้มข้น
เข้มข้นมากแต่
อืม อืม อืมอันนี้ลำแต้เลย
ลองเอามากินค่ะ
นี่ นี่เลย กระหล่ำปลีผักชี ชีฝรั่งไม่เอาวันนี้
หนูซื้อมาอยู่นะแต่ไม่เอาใช่ไหม
อืมอืม
อันนี้ลุงเด่นจะกินยังไงนะ
เข้ากันดีกว่าแกงใส่กระดูกหมูที่เขาว่าอีก
มันจะเป็นเนื้อเนาะ
อืม อืม อยากให้เห็นตอน
ตอนอะไร
อืม พริกชามากเลยเธอ
จะชาบอกแล้วมันชา เนี่ยใบเนี่ยมันติดมาเยอะ
อืมไม่อ๋อ
ใบนี้มัน
อันนี้มันดูดความชาของ
ใช่มันติดใบ เธอจะบอกจนลิ้นชาบ่
อืม
นี่อย่าง
มันเหนียวมันกรอบไม่อยากจะกลืนขอไม่ลง
อ๋อ
เตะเข้าโกไป อืม นี่นี่นี่ ครับ สายเนื้อมาเด้อ หนึ่ง จุ่มสอง จุ่มสาม แล้วสูตรนี้นะบอกไว้ก่อนไม่ต้องน้ำจิ้ม ไม่น้ำจิ้มไม่ต้องน้ำจิ้มครับชิมดู
เนี่ยลุงเด่นเอาไปทำใส่เกาเหลาเลือดหมูก็น่าจะอร่อยนี่
เนาะ เออเนื้อนี่หวานจริงอะเธอ
เนื้ออร่อย อืม ตกใจเมด
มาผู้ใด
มันมาสะกิดขาจิ๊ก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 
เอฟ ซี ดู จุ่มหนึ่ง จุ่มสองจุ่มไวๆนะครับ จุ่มสามเดือดเดือดจัดๆนะครับ
ใส่น้ำกัน
เอาแบบน้ำเดือดจัดๆนะครับ โอ้จะเผ็ดมากอ่ะ
บอกเลยว่ามันชา
อืม
ยังไม่กล้ากินเลยนะมันชาอยู่เลย มันเด่นใส่ลายหม้อมันหน่อย
มันจะชาลิ้นลิ้นชาเลยอ่ะ
อืม
อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่จบ
นี่
ขอนี่รากชูที คนขายบอกว่า รากชูตรงนี้นะครับ หั่น บางๆนะ
ผัดใส่ไข่
ผัดใส่ไข่ กินแล้ว
เป็นไร
กินแล้วกินแล้วเป็นไร
อร่อย
ไม่ใช่อร่อย
อ้าวกินแล้วเป็นไรอ่ะ
โยคือ
อ๋อ
นี่เราจะหั่นเราเอาไปต้นเลยดีกว่าเธอ ช่องครัวโรงเรียนทั้งทีจะมากินเล็กๆนี่ผู้จัดการล้างสามรอบแล้วครับ ตัดตัด
โอ้ยเฮีย
เอาเสียกับไซส์เท่านี้
ลากมันเอา
แต่ปกติเขาขายรากชูนะเขาไม่ได้ขายต้นชูรากชูนะ
ลากมันเอาเก็บไว้ไปผัดเอ้ยไปทอดใส่กับมันหมูเอ้ยหมูสามชั้น
ครับ ไอ้รากเนี่ยคนอาขาเนี่ยเขาทำได้หลายเมนูแล้วอร่อยมากแล้วแพงมากด้วยถ้าเราไปกินอาหารราคาที่เขาขายเป็น เป็นเซตเขานะ แต่ถ้ากินอย่างนี้นะ ต้นมันเนี่ยเราจะมาลวกคล้ายๆต้นหอมก็จะมีความ โอ้โหเผ็ดมาก เผ็ดชา
อืมรสนี้
ไม่ได้เผ็ดอย่างเดียวเธอมันชา
มันชาเลี่ยน
อืมลิ้นชาเลยฮะ
ขนาดฉันยังไม่หายเลยเนี่ย
เขาบอกว่ามันเป็น
เสฉวน
จีนเนี่ยเขาก็ชอบกินกินไม่ค่อยเผ็ดบางทีเมื่อก่อนเนี่ยมีความคิดของเราคือบอกว่าอาหารจีนเนี่ยมันมันจืดไปสำหรับเรากับกับปากคนไทยแต่ว่ามณฑลนี่แหละวิ่งเมืองเสฉวนแต่ว่าฉงชิ่ง
กินเผ็ดมากเลยเหรอ
เขาจะมีเขาจะมันเป็นหนาวแล้วเขาก็กินพริกกันแบบเผ็ดพี่ดูสารคดีหลาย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 อันนะ อันนี้คือต้นรากชูผสมกับต้นนี้ครับกับใบนะ เผ็ดมาก
เออมาชาลิ้นอยู่ขอพักเบรกก่อน นั่นบอกแล้ว
เข้มข้น
เข้มข้นมาก
ไม่เข้มข้นเอาไม่น้อย เนี่ย
อ่าโทษ สิ้นดานเนาะ บ่บ่
เปลี่ยนห้องเลยได้ไหม
มาจุ่มเลยเผ็ด
เขาฝากฝากห้องนี้แป๊บนึงครับ
เหงื่อออกอีหลีเลยแล้วมันร้อนแล้วเหงื่อมันออกเนาะ
ไม่เหมือนว่าคนจีนเขามณฑลเนี่ยเขาหนาวมากเขากินนี่มันก็
อืมทำให้แบบร่างกายมันอบอุ่นมันเหงื่อออกเยอะ
หูเนี่ยดู เหงื่อออกเลยครับ เหมือนตอนนี้นะครับริมผิวปากเลยนะ
เนี่ย เผ็ดชา <laughs> มันมันใส่ยาชาเลยใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ เหมือนกับเพื่อนๆขับมอเตอร์ไซค์แบบออกทริปมอเตอร์ไซค์ขี่เป็นร้อยกิโลเงี้ยแล้วเวลาจอดรถเนี่ยมันจะมีความชามือชาหรือว่ายิบยิบยิบอะไรตอนนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ
งาน
อร่อย ลองซื้อไปทำดูแต่ไม่ต้องใส่เยอะเหมือนโรงเรียนก็ได้นะครับมันจะเผ็ดมันจะเผ็ด
ใส่เครื่องถุงพอกันเลยใส่หลายไปได้
อ่ะ
ชา
กลัวกลัว เอฟ ซี จะบอกว่าเดี๋ยวไม่สุดไงช่องโรงเรียน
เออ
ผมก็เอาซะสุดๆนะ
โอเวอร์
ดู
อืม
อืม อืม เก็บสองอันเลยเหรอ
อืมเขาได้เนี่ย
อร่อย แซ่บแห้ง ดักชูนี่ก็เด็ด มาแล้วครับ ลำอันนี้อร่อยจริง กินกับ ได้หลายอย่างจริงนะคือเอาว่าไปตำน้ำพริกอยู่บนดอยอากาศหนาวๆ มีข้าวเหนียวจิ้มมีปลาดุกย่างสักตัวปิ้งปิ้งกับเตาถ่านอย่างนี้นะครับกินกับพวกนี้นะ อร่อยดีอะเออ คือ ก็อาจจะยังไม่มีใครใครเคยที่เอาไปทำเมนูพวกนี้แต่ว่าผมอะ เวลาไปเดินตลาดเราเห็นอะไรมันแบบ มันน่าจะได้แล้วมากินแล้วได้จริงผู้จัดการยังติดใจอร่อยมากครับนะ ขอตัวไปก่อนสำหรับ อีพี
จ้ะ
นี้ ให้เห็นวิวสวยๆ ดูวิวกันไปนะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าเดี๋ยวเรามีคอนเทนต์แบบไหนรอติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ อี พี เดียวเขากินคำหนึ่ง เนี่ย ได้นะได้ อืมอืม เหมือนคนเกาหลีที่เขาเอาใบงาไปห่อเนื้อแล้วก็ ไปย่างเนื้อย่างแล้วก็มันกินเงี้ยมันจะออกกลิ่นงางาหน่อยแล้วก็หอมแบบ อืมใช่ดีเลยครับ ไปละครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวขอตัวไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ